โรงเรียนบาลีสาธิตศึกษา มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ โดยเฉพาะในปีการศึกษา 2559 ทางผู้บริหารก็ดีนะคณะครูบาอาจารย์ก็ดี ได้ประชุมปรึกษาหารือแล้วก็ตกลงร่วมกันว่ากิจกรรมเข้าค่ายปฏิบัติธรรม ของสถานศึกษา ในทุกปีที่จัดมาทางโรงเรียนบาลีสาธิตศึกษา มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ได้ให้ความสำคัญกับโครงการ อันนี้เป็นอย่างมากเพราะว่าเป็นโครงการที่ส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์ของสถานศึกษาโดยเฉพาะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 แล้วก็ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่จะได้สำเร็จการศึกษาในระดับชั้นม.ต้นและชั้นม.ปลายหรือที่เรียกกันว่า จบการศึกษาภาคบังคับและการศึกษาขั้นพื้นฐานที่จะได้จบออกจากสถาบันการศึกษาแห่งนี้ไปเนี่ยทางผู้บริหารคณะครูบาอาจารย์จึงได้เห็นพ้องต้องกันว่า น่าจะมีงานส่งเสริมค่ายคุณธรรมอบรมทักษะชีวิตและก็ทัศนศึกษาเรียนรู้นอกสถานศึกษาจึงได้ติดต่อประสานงานกับท่านอาจารย์สาธิตธีรปัญโย ผู้อำนวยการ ศูนย์ปฏิบัติธรรมสถาบันธรรมาภิวัฒน์บ้านสบเติ๋นอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางแห่งนี้ เพื่อที่จะได้นำนักเรียนชั้นม.3 และม.6 ได้มาเข้าค่ายอบรมคุณธรรมทักษะชีวิตทางโรงเรียนบาลีสาธิตศึกษามหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ได้เล็งเห็นผลประโยชน์อันนี้ นะจึงได้ออกเดินทาง ตั้งแต่วันที่ 30 มกราคม
นี่ค่ะจะไปสถานีรถไฟนะคะครั้งแรกค่ะ
ตื่นเต้นไหมครับ
ไม่ค่ะไม่ได้หลับเลยค่ะ
ไม่ได้หลับเลยเมื่อคืนไม่ได้หลับเลยจะตื่นเต้นนะ โอเคเอาว่าไงครับตื่นเต้นไหมครับ
ไม่ตื่นเต้นเลยครับ
นอนไม่หลับเลยนะ
นอนไม่หลับทั้งคืนเลย
หลับครับหลับน้อยมาก
นึกว่ามันจะหนาวค่ะเจ๊ใส่
อะไรจะขนาดนั้น
รู้สึก ดีใจฮะที่ลูกศิษย์ลูกหาจะได้ไปเข้าค่ายปฏิบัติธรรมครับ รู้สึกดีใจมากเขาจะได้เรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตเพื่อให้เด็กได้ฝึกปฏิบัติ วิปัสสนาธรรมเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ครับเป็นการฝึกจิตครับ
ซึ่งการเดินทาง ด้วยรถไฟ แล้วก็มาลงที่สถานีแม่จาง บ้านสบเติ๋น อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง เพื่อที่จะนำนักเรียนชั้น ม.3 ม.6 ได้เข้าร่วม หรือว่าเข้าค่ายส่งเสริมอบรมคุณธรรมทักษะชีวิตและเรียนรู้นอกสถานที่
เสียงรถไฟกับเสียงใจที่สั่นตามเสียง คนเต็มคันเต็มตู้รถไฟรวมทั้งเขา แสวงหาหนทางอยากไป ไป ไปให้ถึง เผชิญโชคผจญภัยตามทางรถไฟไปส่ง เพราะยังเป็นหนุ่มจะงอมืองอขารอคอยทนไม่ไหว จึงต้องไปเป็นหนุ่มนักแสวงหา หาทางให้ได้ดี ในดวงตามีแต่ความหวัง ทุกๆ คนต่างมีความหวัง จึงมีความหวังเต็มคันรถไฟหัวใจเบ่งบาน เมื่อรถไฟเงียบเสียงจอดลงปลายทาง ชีวิตเราข้างหน้าช่างเต็มด้วยความหมาย แสวงหาหนทางอยากไป ไป ไปให้ถึง เผชิญโชคผจญภัยตามทางรถไฟไปส่ง
วัตถุประสงค์ของโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่ถึงประสงค์ เพราะว่างานค่ายคุณธรรมอบรมทักษะชีวิต ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่ถึงประสงค์ของโรงเรียน วัตถุประสงค์หลักในการนำนักเรียนชั้น ม.3 ม.6 มาเข้าค่ายอบรมทักษะชีวิตในครั้งนี้ก็เพื่อว่าอย่างน้อยนะ นักเรียนชั้น ม.3 ม.6 ที่ได้จบออกไป ได้มีทักษะชีวิต ได้มีโลกทัศน์ ได้มีมุมมองในการพัฒนาสังคม ในการพัฒนาตนเอง ในการช่วยเหลือชุมชน แล้วก็สิ่งที่ได้รับรู้นอกเหนือจากที่กล่าวมาก็คือว่าเป็นการเปิดโลกทัศน์ให้กับนักเรียนชั้น ม.3 ม.6 ทั้งหมด ปกติแล้วเราก็จะเข้าค่ายปฏิบัติธรรมกันภายในจังหวัดเชียงใหม่ หรือว่าสถานที่ที่ไม่ไกลนักจากโรงเรียนที่ตั้งอยู่ แต่ว่าตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้นะ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ 2 ที่ได้มาเข้าค่ายอบรม ณ สถาบันธรรมาภิวัฒน์แห่งนี้
รถไฟเงีย บเสียงจอดลงปลายทา
ก่อนอื่นต้องขอกราบ
ง
ขอบพระคุณ อาจารย์พระมหาสมเกียรติสิริอรุโนผู้อำนวยการโรงเรียนบาลีสาธิตศึกษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิเขตเชียงใหม่เป็นอย่างสูงที่พระอาจารย์ได้ไว้วางใจ นำสามเณรชั้นม.3 และม.6 จำนวน100 กว่ารูปมาศึกษาและปฏิบัติธรรมเข้าค่าย ฝึกหัดพัฒนาทักษะชีวิตณสถาบันธรรมาภิวัฒน์บ้านสบเติ๋นตำบลสบป้าดอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางในครั้งนี้สถานที่แห่งนี้นั้นเป็นสถานที่ที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นสถานที่ในการฝึกหัดพัฒนามนุษย์ให้สมบูรณ์แบบตามหลักการของพระพุทธศาสนา เป็นคนที่ฝึกหัดพัฒนาพฤติกรรมด้วยศีล ฝึกหัดสมาธิจิตใจด้วยสมาธิ ฝึกหัดความคิดด้วยปัญญาสามเณรที่ได้มาอยู่ตรงนี้ก็ได้เรียนรู้เรื่องของความมีระเบียบวินัยเรื่องของการทำงานเป็นกลุ่มเรื่องความรับผิดชอบเรื่องความสมัครสมานสามัคคีแล้วก็บทบาทของคณะสงฆ์ที่ สามเณรพึงกระทำในฐานะที่จะไปเป็นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าต่อไปในภายภาคหน้า รวมถึงได้มีการจัดสัมมนาโดยเชิญผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่านไม่ว่าจะเป็นตัวแทนจากทหารอนุศาสนาจารย์มณฑลทหารบกที่32ท่านพันตรีวีระลิขิตเลิศนายกสมาคมพัฒนาแม่เมาะท่านพนิดาทักษิณาภิมุขตัวแทนจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยแล้วก็มีนายกสมาคมสภาประชาชนจังหวัดลำปาง ที่ได้มาพูดถึงความคาดหวังของฆราวาสที่มีต่อสถาบันสงฆ์รวมจนถึงพูดถึงเรื่องของ ประโยชน์หรือคุณูปการของพระพุทธศาสนาที่มีต่อตัวของวิทยากรแต่ละท่านแล้วก็ตลอดจนถึงคุณูปการของพุทธศาสนาที่มีต่อสังคมชุมชนซึ่งสามเณรได้เรียนรู้ได้ฝึกหัดขัดเกลาตลอดระยะเวลาในการจัดกิจกรรมนอกจากเราจะฝึกหัดปฏิบัติธรรมตามหลักการของพระพุทธศาสนาคือการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเดินจงกรมนั่งสมาธิแล้วก็ยังมีกระบวนการในการแบ่งกลุ่มให้สามเณรไประดมความคิดหลังจากที่ฟังบรรยายเรียบร้อยแล้วรวมถึงเรื่องของการฝึกกลุ่มให้มีความรับผิดชอบการดูแลความสะอาดการแบ่งหน้าที่ มากไปกว่านั้นสามเณรเหล่านี้ได้มา เรียนรู้เรื่องของการเป็นผู้ที่กินอยู่อย่างต่ำแต่มุ่งกระทำอย่างสูงกินง่ายอยู่ง่ายแต่ไม่มักง่ายนะมาทำตัวเองให้มีคุณค่าโดยการใช้ทรัพยากรต่างๆเนี่ยอย่างคุ้มค่าและน้อยที่สุดแต่เกิดประโยชน์สูงสุดมาเรียนรู้เรื่องของความเป็นพระเป็นเณรที่ดีเช่นเคร่งครัดในศีลเชี่ยวชาญในศาสตร์ฉลาดในธรรมบำเพ็ญประโยชน์โปรดมหาชนรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่2ที่ทางโรงเรียนบาลีสาธิตศึกษามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิเขตเชียงใหม่นำสามเณรมาปฏิบัติธรรมที่นี่ก็จบเสร็จสิ้นไปด้วยดี ทุกรูปก็ต่างได้มีความคิดความอ่านมีจิตใจที่สุขสงบได้กำหนดชีวิตนะได้ค้นพบตัวเองได้ค้นพบตัวเองว่าตัวเองนั้นต้องการอะไรถนัดอะไรได้มีเป้าหมายว่าจะเดินไปทางไหนจะนำพาชีวิตนำพาตัวเองไปสู่เส้นทางไหนไม่ว่าจะเป็นเส้นทางของทางฆราวาสเส้นทางของบรรพชิตซึ่งเรื่องอย่างนี้เนี่ย เราไม่สามารถที่จะไปกำหนดกฎเกณฑ์ได้ก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลแต่อย่างน้อยเนี่ยถ้าเขาเหล่านี้บวชอยู่และมาฝึกหัดขัดเกลาอย่างนี้แล้วเนี่ยบวชอยู่ก็จะเป็นผลดีแก่พระศาสนาสึกออกมาก็ได้พัฒนาสังคม กระผมและอาตมาภาพในนามของผู้อำนวยการสถาบันธรรมาภิวัฒน์อันเป็นสถาบันเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาส่งเสริมการศึกษาและพัฒนาสังคมซึ่งตั้งอยู่ณที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัฒน์บ้านสบเติ๋นตำบลสบป้าดอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์พระมหาสมเกียรติสิริอรุโณผู้อำนวยการโรงเรียนบาลีสาธิตศึกษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิเขตเชียงใหม่เป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งที่ได้นำสามเณรมาฝึกหัดปฏิบัติ ที่นี่เพื่อให้เป็นผู้ที่สืบทอดพระพุทธศาสนาแล้วก็พัฒนาสังคมให้ร่มเย็น เจริญสุขงอกงาม ตราบนานเท่านาน
ตอนแรกก็นึกว่ามันรักอีอย่าง <laughs> ฟังไปฟังมารักเขา ภูเขา ดอย บ้านเราก็ฮ้องดอยฝากไว้ว่าช่วยกันดูแลรักษาป่าอย่าทำลายเป็นนโยบายของรัฐ สลัดน้ำมนต์ออกมาก๋ายเป๋นเพชรเป๋นพลอยดัง แบบหมู่นั้นน่ะนะ ให้เฮาทำฝายทะลงทะลงฮักษาป่าฮักษาอนุรักษ์รณรงค์สร้างสำนึกของคนเป๋น 10 ปี๋ บ่ดัง ย่าผ่องมาทำฝายวันเดียวนะดัง เดี๋ยวไปขึ้นป้ายฝายแม่ผ่อง ก็ได้ยินข่าวว่า
ครับนะ ไหว้แค่พระชนนกพระชนนีแล้วก็พระภิกษุสามเณรนั่นเอง ถือว่าเราเป็นผู้มีศีลนะ มหากษัตริย์ไทยนี่ไม่ไหว้พระสงฆ์นิกร ไม่ไหว้ใครทั้งนั้นนะ ไหว้แต่พ่อกับแม่แล้วก็พระภิกษุสามเณร เพราะนั้นเราก็เป็นหนึ่งในสี่อย่างนั้นนะที่พระองค์ทรงตรัส เพราะว่าเรามาเข้าค่ายครั้งนี้ก็คือ ผมก็มองว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าหลายๆ ครั้งที่เคยนำนักเรียนไป จากนู่นนี่นั่นบ้างเนี่ย ผมว่าไอ้ตรงนี้บรรยากาศสัปปายะดีที่สุด
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจโทบุญศรี ยศเกอุด รองสารวัตรสืบสวน สถานีตำรวจภูธรแม่เมาะ ปฏิบัติหน้าที่สายตรวจตำบลสบป้าด เห็นโครงการนี้ <coughs> ผมดีใจด้วยที่โรงเรียนวัดสวนดอกและก็พระอาจารย์ที่นี่มานำเณรมาปฏิบัติธรรม ก็เป็นสิ่งที่ดีครับ อนาคตของชาติ และก็เห็นสามเณร มาปฏิบัติธรรม ผมดีใจด้วยครับ และ ได้ติดต่อพระอาจารย์ว่าถ้ามีอะไรให้ผมรับใช้ ทางสายตรวจสบป้าดและนาสักก็ยินดีรับใช้ครับ
ผมร้อยตำรวจโทประเวศ จับดี สายตรวจตำบลสบป้าดนาสัก ก็ดีใจอย่างพี่บุญศรีได้ว่านะครับ ว่ามีสามเณรมีที่มาร่วมปฏิบัติธรรมที่ไอ้สำนักสงฆ์แห่งนี้ ก็ ผมก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ
เช้า เย็น อยู่ป.3 เณรต้องกลับไปคิดนะครับว่าเราจะไปตรงไหนยังไงค้นหาความชอบความถนัดของตัวเองด้วยนะครับ ผมมาที่นี่ผมได้เรียนรู้อะไรบ้างครับ
การปรับตัว
การปรับตัวนะเรียนรู้เรื่องการปรับตัวให้เข้ากับพื้นที่ให้เข้ากับบุคคล ครับผมสถานที่ด้วยนะครับ ทีนี้ครับผมค้นพบตัวเองเจอหรือยังหรือมีน่าจะเรียนต่อแต่ไม่ต้องหน้าครับนี่เรียนต่อแน่นอนครับนะต้องเรียนต่อครับปรบมือดังๆครับ ชีวิตที่ผ่านมาเราไม่ค่อยได้ตั้ง
สวัสดีครับผมสามเณรจักริดภูล่าครับอยู่ชั้นม.6/1 ครับมาจากโรงเรียนบดีสาธิตศึกษาครับ ก็รู้สึกดีครับที่ได้มาครับ ท่านเป็นแบบอย่างที่ดีครับสุดยอดครับเป็นแนวทางที่แบบสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ แล้วก็ท่านมีแนวทางปฏิบัติที่แบบวางแผนให้คนเป็นคนที่ดีครับครับ ผมครับ
ครับ ผมชื่อสามเณรดีดอกอินนะครับผมเป็นตัวแทนสามเณรบาลีสาธิตศึกษาทุกรูปนะครับ ครับวันนี้ผมก็ได้มาเข้าค่ายคุณธรรมนะครับ ค่ายคุณธรรมมาพิวัฒน์นะครับบ้านศพเตินนะครับอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนะครับในครั้งนี้นะครับผมได้มาเข้าค่ายในครั้งนี้ก็เสร็จสิ้นลุล่วงไปด้วยดีนะครับผมก็มีความปิติยินดีอย่างยิ่งนะครับได้ความรู้ ต่างๆนะครับและได้เจอกับ ท่านวิทยากรอีก 4-5 ท่านนะครับอย่างโดยเฉพาะพระอาจารย์สาธิต ธีระปัญโยนะครับก็เป็นพระสงฆ์ที่มีบทบาทนะครับให้ความสำคัญแก่ชุมชน และประเทศครับผม
ครับมีความรู้สึกประทับใจครับ ที่มาในครั้งนี้ครับแล้วก็บรรยากาศหนาวนะครับ
ครับก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาเข้าค่ายและอบรมคุณธรรมครับ
ผมชื่อสามเณรทวีชัยเลาหางครับ ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่ วัดสวนดอกโรงเรียนบาลีสาธิตมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่นะครับ
มีความรู้สึกยังไงที่ได้มาทัศนศึกษาในครั้งนี้
ธรรมดาครับธรรมดาก็ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ครับแต่ ก็เหมือนทัศนศึกษาทั่วไปแต่ครั้งนี้ได้ความรู้อะไรมากมายนะครับ
ผมสามเณรพิรภาพไพเจทรชั้นม.6/1 นะครับ มาจากโรงเรียนบาลีสาธิตศึกษามหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ วันนี้ผมดีใจมากนะครับที่ได้มา ทัศนศึกษาและปฏิบัติธรรม ในศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมาภิวัฒน์
รู้สึกดีครับ รู้สึกมีความสุข ได้ความรู้มากมายครับ อยากให้มีแบบนี้อีกครับปีหน้า
สวัสดีครับผมสามเณรสัญญานะครับได้รับความรู้สึก ได้การเป็นผู้นำการพัฒนาของพระสงฆ์นะครับ พัฒนาสังคม นะครับ ได้รู้สึกดีมีคุณธรรมได้ระเบียบวินัย เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ก็รู้สึกดีว่าได้ออก จากโรงเรียน มาดู โลกกว้าง
ตะวันสาดแสงแรงกล้าเบื้องบน เอื้ออาทรทุกแห่งทุกหน ความคิด ความฝัน มุ่งกัน ทุกคน อยากเจอจ้าเหมือนดัง ตะวัน
จากการสังเกตตั้งแต่ได้มาอยู่ร่วมกับนักเรียน ก็เห็นว่านักเรียนได้รับองค์ความรู้จากวิทยากรอบรม คือท่านอาจารย์สาธิตธีรปัญโยตลอดถึง ผู้ทรงคุณวุฒิผู้มีความรู้หลากหลายท่านที่ได้เสียสละเมตตามาเปิดประเด็น มาให้แง่คิดมาให้มุมมองในการพัฒนา กลุ่มศาสนทายาทที่จะได้สำเร็จการศึกษาในระดับชั้นม.3 และม.6 อันนี้ถือว่าเป็นจุดประสงค์หลัก ของสถาบันของการศึกษาที่โรงเรียนบาลีสาธิตศึกษา ตั้งเป้าหมายไว้ เพราะว่าการได้ออกมาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆกับชุมชนสังคมเนี่ยถือว่าเป็นการเรียนรู้นอกสถาบันการศึกษา แล้วก็ได้เรียนรู้จากวิถีชีวิตจริง สังคมจริง สิ่งที่มีอยู่จริง ก็เพื่อที่จะเกิดแรงจูงใจ แรงกระตุ้นให้นักเรียนชั้นม.3 ม.6 เนี่ยได้เป็นพระนักคิดนักพัฒนา เราได้เรียนภาคทฤษฎีมาก็เกือบตลอดปีการศึกษา ไม่ว่าจะจบชั้นม.3 หรือม.6 อย่างน้อยก่อนที่จะจบออกไปนะเราก็มีโอกาสได้มาเรียนรู้ภาคปฏิบัติอย่างแท้จริง ในนามของ พระอาจารย์เองนะที่เป็นผู้ บริหารนะครูบาอาจารย์หลายท่าน แล้วก็ หลายภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะสถาบันธรรมาภิวัฒน์แห่งนี้ ก็ต้องขอขอบคุณนะขอบพระคุณพ่อครัวแม่ครัวคณะศรัทธาญาติโยมนะตลอดถึงผู้ที่เกี่ยวข้องของบ้านสบเติ๋นนะที่ได้ เลี้ยงดูที่ได้เอาใจใส่นะสนับสนุน นะด้านกำลังอาหารทั้งเช้าเพลแล้วก็น้ำปานะ ตลอด 3 วัน 4 คืนด้วยดีที่ผ่านมาในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งมาณโอกาสนี้